ผู้ชายจะบอกว่าอยากอยู่ด้วย
สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับคุณครูพี่จอยกันอีกแล้วนะคะ
ตอบข้อความเดียวกัน ติดต่อไม่ได้อีกเลย
ในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ
จนสุดท้ายอีกห้านาที
ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ
ไปแจ้งความ
เราไปชมกันเลย
และนี่คือความ
สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับคุณครูกันอีกแล้วนะคะ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งกันค่ะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่องเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายในชีวิตประจำวันนะคะ นักเรียนก็ค่อนข้างจะชินกับการแต่งเสื้อแต่งชุด การแต่งกายไปโรงเรียนและก็การสวมชุดอยู่บ้านใช่ไหมลูกอ่าเราลองมาดูซิว่าคุณครูจะให้ลูกดูภาพที่หนึ่งและก็ภาพที่สองให้ตรงกับคำความหมายนะคะกาเครื่องหมายถูกลงไปเนาะเราลองมาดูซิอ่าเรามาดูส่วนนี้กันนะคะจากภาพเขาถามว่าภาพที่หนึ่งเด็กผู้ชายมีลักษณะอย่างไรอ่าลูกดูภาพที่หนึ่งในเด็กผู้ชายนะช่องที่หนึ่งบอกว่าใส่ชุดชั้นในใช่หรือเปล่านะไม่ใช่ต่อไปค่ะช่องที่สองใส่เสื้อเด็กผู้ชายคนนี้ใส่เสื้อหรือไม่คะใช่ลูกก็กาเครื่องหมายถูกลงไปนะคะต่อไปช่องที่สามใส่กางเกงอ่าเด็กผู้ชายคนนี้ใส่กางเกงไหมคะใส่กางเกงลูกก็กาเครื่องหมายถูกลงไปนะคะต่อไปค่ะช่องที่สี่ใส่กระโปรงอืมเด็กผู้ชายคนนี้ใส่กระโปรงหรือเปล่าคะไม่ใช่ต่อไปค่ะช่องที่ห้าไม่ใส่เสื้อผ้าใช่หรือเปล่าคะไม่ใช่นะคะต่อไปค่ะเรามาดูภาพที่สองจากภาพเด็กผู้ชายมีลักษณะในการแต่งกายอย่างไรโอ้เด็กผู้ชายคนนี้มีลักษณะในการแต่งกายอย่างไรนะช่องที่หนึ่งใส่ชุดชั้นในใช่หรือเปล่าคะอ่าใช่ค่ะแล้วก็กาเครื่องหมายถูกลงไปต่อไปข้อสองช่องที่สองใส่เสื้อใส่เสื้อหรือเปล่าเอ่ยยังไม่ได้ใส่เนาะต่อต่อไปค่ะช่องที่สามใส่กางเกงใช่ไม่ใช่คะใช่ไม่ใช่ลูกใช่ค่ะใส่กางเกงก็ถือว่าใส่กางเกงเห็นไหมคะลูกอ่าต่อไปค่ะ อะไรอีกคะ ช่องที่สี่ ใส่กระโปรงหรือเปล่า ไม่ใช่เนาะ ต่อไปค่ะ ช่องที่ห้า ไม่ใส่เสื้อผ้า ตอนนี้ใส่ได้ยังคะ ยังนะคะ ทำได้ไหมลูก ทำได้เนาะ ให้ผู้ปกครองอ่านให้ลูกฟังนะคะ และดูภาพที่หนึ่งและภาพที่สองให้ดีนะลูกนะ และลูกก็จะเข้าใจค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ คุณครูไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย